เจอแล้วหลังหายจากบ้าน หนึ่ง ปี หนึ่ง เดือน ยี่สิบห้า วัน จากบางปูสมุทรปราการจะออกไปสปป.ลาวทางแม่จริมน่าน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรณีเพจดังจังหวัดสมุทรปราการ ข่าวสารเมืองปราการ วี สอง ประกาศตามหาคนหายเมื่อ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อความว่า ประกาศตามหาคนหายนายวลภเอี่ยมสุวรรณหรือดุ๊ก อายุประมาณ สามสิบสอง ปี ติดต่อเบอร์แม่ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด สอง หายไปตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ครบหนึ่งเดือนแล้ว ที่หายไป หายจากที่ตำหลุบางปูใหม่ สมุทรปราการ เบื้องต้นมารดาแจ้งว่าลูกชายมีอาการป่วยทางประสาท ชอบเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้แม่เป็นห่วงมาก ใครพบเห็นโทรหาแม่เขาได้เลยนะคะ หรือติดต่อมาที่แนนได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า แปด สอง สาม เก้า สี่ หก หนึ่ง โดยมีการนำเสนอผ่านสื่อโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีนิวโชว์ ขณะนั้นคุณแม่ของนายดุ๊กคือนางสาวทัศนีพร้อมสิ้น อาชีพแม่บ้านบริษัทแถวแถวนิคมอุตสาหกรรมบางปู ขณะนั้นยังมีชีวิตอยู่ ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่านายดุ๊กเคยรักษาอาการทางประสาทที่สถาบันจิตเวชสมเด็จเจ้าพระยา แล้วหลังจากที่ไม่ได้ทานยาก็มีอาการก้าวร้าวและหลงลืมในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่หายตัวไป นายดุ๊กได้กลับมาถึงบ้านแล้วเอาจักรยานยนต์มาเก็บ แล้วเดินออกจากบ้านไป หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลย ตอนนั้นแม่ได้ไปถามที่ทำงานเพื่อนที่ทำงานบอกว่านายดุ๊กได้ลาออกไปแล้ว หลังจากนั้นแม่ได้ไปแจ้งความคนหายไว้ที่สภ.บางปู ผ่านไปปีเศษล่าสุดเจอตัวแล้วที่หมู่บ้านสว่าง หมู่ที่สิบ ตำบลหนองแดง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน ริมชายแดนไทยลาว จังหวัดน่าน เจ้าหน้าที่ติดต่อญาติตามเบอร์ เจอข่าวเศร้าทั้งแม่และพ่อนายดุ๊กเสียชีวิตก่อนหน้าสามเดือน หลังติดตามหารอคอยลูกกลับ หมดโอกาสพบหน้าเหลือแต่ตากับยายวัย แปดสิบ ปีเศษ ส่วนนายดุ๊กยังมีอาการจิตเวชพูดไม่รู้เรื่องต้องส่งรักษาแผนกจิตเวชที่โรงพยาบาลน่านให้หายก่อน โดยเรื่องราวถูกเปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา ชาวบ้านบ้านสว่าง หมู่ที่สิบ ตำบลหนองแดง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน ซึ่งเป็นหมู่บ้านความมั่นคง ตามแนวชายแดนไทยลาว แจ้งว่าพบชายแปลกหน้าลักษณะต้องสงสัยเดินอยู่ภายในหมู่บ้าน จึงแจ้งให้ร้อยตำรวจโทอนันต์ชัยวุฒิ รักษาราชการแทนผบ.หมวด สามสองสี่หนึ่ง กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สาม สองสี่ ฐานปฏิบัติการบ้านสว่าง จึงรายงานให้พันตำรวจโทพิเชษฐ์หมายมีผบ.ร้อยตชดสามสองสี่ ร้อยตำรวจเอกวิรัตปินคำ รองผบ.ร้อยฐานปฏิบัติการบ้านสว่างตำบลหนองแดงอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านทราบ พร้อมเดินทางไปตรวจสอบร่วมด้วยผู้ใหญ่บ้านสมัคร ยอดอ่อน พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครตำรวจตระเวนชายแดนหมู่บ้านเข้าตรวจสอบไม่พบเอกสารแสดงตนและให้การวกวน แจ้งแต่เพียงว่าจะเดินข้ามไปประเทศสปป.ลาวเพื่อเดินทางไปประเทศจีน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมผู้ใหญ่บ้านบ้านสว่างได้ นำตัวส่งให้ฝ่ายปกครองอำเภอแม่จริม ทำการตรวจสอบ โดยนายสิทธิชัยชัยมงคลปลัดอำเภอแม่จริมเล่าว่าได้ซักถามชายต้องสงสัยรายดังกล่าวให้การว่าตนถือสัญชาติห้าสัญชาติคือไทย ลาวจีนสหรัฐและสัญชาติพิเศษ จึงชวนคุยไปเรื่อยๆเพื่อพยายามสอบถามชื่อ พยายามอยู่จนนานจนถามว่า ชื่อที่ใช้ในประเทศไทยชื่ออะไร จนชายต้องสงสัยรายดังกล่าวตอบมาว่าชื่อนายวัลลภเอี่ยมสุวรรณ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้เช็คกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์พบว่ารูปถ่ายมีลักษณะคล้ายกัน เมื่อเอาชื่อดังกล่าวค้นหาในอินเทอร์เน็ตพบมีประกาศตามหาคนหาย เจ้าหน้าที่จึงได้ติดต่อตามเบอร์โทรดังกล่าว ไม่สามารถติดต่อได้จึงติดต่อประสานงานไปยังผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สี่ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการเพื่อติดต่อให้ญาติยืนยันตัวตนและมารับตัวทางผู้ใหญ่บ้านแจ้งว่าพ่อและแม่ของนายดุ๊กได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาจะเหลือเพียงแต่ตากับยายอายุแปดสิบกว่าไม่สามารถเดินทางไปรับได้และญาติใกล้ชิดที่เหลืออยู่ของนายดุ๊กคืออาก็ยัง พักฟื้นอาการหลังผ่าตัด ยังไม่สะดวกไปรับ โดยพ่อและแม่ของนายดุ๊ก ยังมีเงินประกันชีวิตที่รอให้นายดุ๊กมารับมรดกอยู่ทางฝ่ายปกครองจึงติดต่อประสานงานกับโรงพยาบาลแม่จริม เพื่อทำการรักษาเนื่องจากนายดุ๊กพูดจาไม่รู้เรื่องมีอาการทางจิตเวชชัดเจนเกรงจะเกิดอาการคลุ้มคลั่งด้าน นายแพทย์กนกพิพัฒน์เวชรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านฝ่ายการแพทย์กล่าวว่าทางโรงพยาบาลน่านได้รับแจ้งว่ามีชายอายุสามสิบสามปีมีอาการพูดจาวกวน มีการส่งต่อมาจากโรงพยาบาลแม่จริมจากการประเมินอาการเบื้องต้นที่โรงพยาบาลน่าน โดยจิตแพทย์พบว่ามีอาการ มีความผิดปกติทางสภาพจิตใจ แต่ชายรายดังกล่าวปฏิเสธการรักษาอ้างว่าไม่ได้ป่วย แต่คงเป็นไปตามพรบสุขภาพจิตที่ต้องรักษาอาการโดยต้องนอนที่โรงพยาบาลน่าน โดยหลังจากนี้จะได้ทำการรักษาเบื้องต้นที่โรงพยาบาลน่านเพื่อให้ชายรายดังกล่าวมีสติและรู้สึกตัวดีก่อนรวมทั้งจะได้ประสานงานกับทางญาติเพื่อวางแผนการรักษาก่อนที่จะส่งตัวกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดสมุทรปราการด้านพลตำรวจตรีปิยพันธ์ภัทรพงศิลป์ผู้บัญชาการจังหวัดน่านกล่าว หลังจากเดินทางมาสอบถามนายดุ๊กที่โรงพยาบาลน่านว่า ทางตำรวจภูธรจังหวัดน่านได้รับแจ้งจากพันตำรวจเอกสุวัฒน์ จินดาวันลลทผู้กำกับการสภ.แม่จริมว่าได้พบผู้ที่สูญหายและมีการแจ้งความไว้ มาพบตัวที่แม่จริมเบื้องต้นได้สั่งการให้ผู้กำกับการสภ.แม่จริม ให้เข้ามาดูแลและประสานงานกับพื้นที่ที่มีการแจ้งหายไว้ เพื่อจะได้ให้ญาติเข้ามาประสานงานกับโรงพยาบาลเพื่อให้การดูแล ในเบื้องต้นทราบว่าบิดามารดา ได้เสียชีวิตไปหมดแล้วแต่ก็มีมรดกและเงินประกันชีวิตที่นายดุ๊กต้องเป็นคนรับ แต่การจากประเมินการเบื้องต้นนายดุ๊กต้องมีการรักษาอาการทางจิตเวชเสียก่อนซึ่งในส่วนนี้ และจะ หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดน่านให้มาดูแล และจะประสานกับทางญาติเพื่อจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
เทพแล้วโดนโกงค่าแรงก็เลยไม่มีเหลือตังค์ติดตัวประมาณหมื่นกว่าบาทก็เลยนั่งรถขึ้นมาหน้า
เรารู้ยังว่าคุณแม่เสียเนี่ย
เออผมผมปฏิเสธเขามาในศาลอาญาที่รัชดาในสี่สี่ศาลที่กรุงเทพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนนท์หรือว่ากรุงเทพครับผมปฏิเสธว่าการที่เขามาครอบครองบุตรว่าผมเป็นบุตรนี่มันผมก็ดำเนินเรื่องมาครับเออ
บัตรประชาชนไม่มี
ตุลา ไม่ครับ
เออ
เออ biometric นี่มันก็หาสัญ
เฮ้ยมันมันมันต้องมีบัตรเนี่ย แล้วเราเราไม่รู้เราเป็นคน
biometric มันก็สามารถเช็คได้ไม่หรอว่าสัญชาติแท้ๆของเราคืออะไร
อ่ามีมีไหม ไม่มี
biometric ไม่มีอะครับ แล้วคุณหาสัญชาติยังไง
มีประวัติการรักษาไหม
คุณหาสัญชาติยังไงครับ
ไม่ใช่มีประวัติการรักษาไหม
ไม่ครับ
ไม่มี
ผมไม่ได้ป่วยครับผมมาพูดผมพูดความเป็นจริงครับ
ไม่ใช่คือตอนเนี้ยบัตรก็ไม่มีชื่อไม่มี
ถ้าผมบอกบัตรบอกเลขรหัสบัตรประชาชนผมในไทยอ่ะแล้วคุณจะ ประมาณว่า ให้มาแต่คืออันนี้มันขึ้นในอาญาที่รัชดานะว่าอันนี้เป็นแค่
ครับทางโรงพยาบาลน่านนะครับได้รับแจ้ง ว่ามีชายอายุประมาณ สามสิบสาม ปีนะครับมีอาการพูดจาวกวนนะครับมาเราก็ส่ง รถไปรับนะครับเข้ามาประเมินเบื้องต้นที่โรงพยาบาลน่านโดยทางจิตแพทย์พบว่าน่าจะมีความผิดปกติ ทางเรื่องของระบบสภาพจิตใจ นะครับซึ่งคิดว่าเป็นไปตามพรบสุขภาพจิตครับซึ่งจะต้องแนวทางการรักษาเนี่ยก็คงจะต้องให้นอนโรงพยาบาลนะครับแล้วก็พยายามไปประสานกับทางพม.นะครับให้ไปติดต่อกับทางญาตินะครับเพื่อให้มาวางแผนการรักษาเนี่ยร่วมกันนะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยอยู่ที่สมุทรปราการนะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังประสานกับทางญาติในการที่จะมา วางแผนร่วมกันแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะให้การรักษาโดยที่จะต้องให้นอนที่โรงพยาบาลน่านก่อนนะครับจนกระทั่ง อาการเนี่ยเริ่มปกติคือเริ่มรู้สึกตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วถึงจะมีการประสานเพื่อที่จะส่งต่อกลับไปที่จังหวัดสมุทรปราการครับ
ทางตำรวจภูธรน่านนะครับได้รับแจ้งจากทางสภ.แม่จริมนะครับว่าได้พบผู้ที่สูญหาย เสียที่ถูกแจ้งความหายไว้นะครับแล้วก็มาเจอที่ ที่ในเขตพื้นที่ของแม่จริมทางปลัด อำเภอแม่จริมร่วมกับตชดแล้วก็โรงพักนะครับก็ได้สั่งการให้ทาง ผู้กำกับสภ.แม่จริมนั้นนะครับ เข้ามา ดูแลนะครับแล้วก็ประสานกับทาง พื้นที่ที่แจ้งความหายไว้นะครับเพื่อที่จะติดตามญาติแล้วก็ ทางญาติก็จะมาประสานกับทางโรงพยาบาลแล้วก็รับดูแล คนที่ พบในวันนี้ครับซึ่งจากการทราบว่านะครับทาง บิดามารดานั้นได้เสียชีวิตนะครับแล้วก็จะมีเงินประกัน แล้วก็เงินประกันส่วนหนึ่งซึ่งคนนี้จะต้องเป็นคนรับนะครับแต่ในพฤติกรรมเบื้องต้นเนี่ย คนนี้เขาดูแล้วนะคุณหมอดูแล้วจะต้องมีการรักษาทางจิตเวชนะครับซึ่งในส่วนนี้ ทาง ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลทาง พัฒนาความมั่นคงมนุษย์นะครับแล้วก็ทาง จังหวัดน่านแล้วก็ทางตำรวจ ภูธรจังหวัดน่านโรงพักแม่ริมนะครับแล้วก็สอบ อำเภอแม่จริมโรง โรงพักแม่จริมอำเภอแม่จริมก็ดูแลแล้วก็จะประสานกับทางญาติเพื่อ เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ประสิทธิ์สองเมืองแก่น ภาคข่าว ณรงค์พัฒน์คำ News24 รายงาน